กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะคะ ซ้อเขียวก็ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยนะคะ พี่น้องคะ เหมือนเดิมเช่นเคยค่ะ พี่น้อง เจอกันเหมือนเดิมนะคะ ทุกเวลา ถ้ามีโอกาสเราจะมาเจอกันทุกวันนะคะ พี่น้อง บ่ให้ผิดพลาดคลาดเคลื่อนแม้แต่มื้อเดียวค่ะ พี่น้องคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ซ้อเขียวมานำเสนอในตัวเลขแนวทางของเลขดับแอดมินส่งมานะคะ เลขดับแอดมินส่งมานะคะ พี่น้อง ดับล่างล้วนๆนะคะ ไม่มาแน่นอนว่าซั่น 1000 เปอร์เซ็นต์บ่มาแน่นอนอยู่ในนี่ว่าซั่น เพิ่นว่าเด้ บ่แม่นซ้อเขียวว่านะคะ พี่น้อง <laughs> ค่ะ เพิ่นว่าจั่งใดว่าตามเพิ่นเว้าไปแบบนั้นค่ะ พี่น้อง อาจารย์จัดมาเนาะค่ะ เหมือนจะมารอบแรกเลยนะ ไออาจารย์นี้นะคะ เหมือนจะมารอบแรกเลยนะคะ เปิดตัวรอบแรกนะคะ แต่ว่าเป็นงวดที่ 11 แล้วนะคะ อาจารย์ปล่อยมาให้นะคะ พี่น้อง แล้วก็เลขดับรอบนี้มีสองเซียนนะคะ พี่น้อง มีสองเซียนนะคะ ดับล่าง ดับล่างตรงๆ แล้วก็ดับล่างหลักสิบนะคะ ผู้นี้นี่ดับล่างคือจับคู่หลักหน่วยหลักสิบนะคะ พี่น้อง แต่อีกท่านหนึ่งนะคะ จะดับหลักสิบนะคะ ดับหลักสิบล่างนะคะ มานะคะ คอยติดตามนะคะ สำหรับของอาจารย์ไร่ทุ่ง อาจารย์เซียนไร่ทุ่งนะคะ มาเปิดตัวรอบแรกของเรามาในรอบนี้นะคะ ก็บอกว่ามั่นใจสุดๆ แล้วถึงปล่อยลงนะคะ ถ้าไม่มั่นใจจริงไม่ปล่อยนะคะ แต่ที่แน่ๆ เลขก็มักไผมักมันว่าซั่นค่ะพี่น้องคะ นะคะ ซ้อเขียวก็ฝากไว้ด้วยนะคะ สำหรับตัวเลขแนวทางของเซียนไร่ทุ่งนะคะ มาใหม่ค่ะพี่น้อง เปิดตัวรอบแรกเหมือนกันนะคะ กับเลขดับแอดมินนะคะ แอดมินเพิ่งส่งมานะคะ พี่น้อง มารอบนี้จะเป็นยังไงในงวดที่ 5 แล้วนะคะ เลขมีอยู่ 11 ชุดนะคะ พี่น้อง มีไม่เยอะไม่มากไม่มาย แต่เราก็ลองพิจารณาดูนะคะ ว่าเลขในนี้จะมีเหมือนที่ท่านพูดหรือเปล่านะคะ พี่น้องแคปหน้าจอทิ้งไว้ แต่ถ้าใครยังชอบอยู่ก็ไม่ได้ว่ากันนะคะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านแค่นั้นเองนะคะ สำหรับตัวเลขแนวทางเนาะ เพราะเรานำเสนอให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเองนะคะ จะผิดจะถูกเราไม่ว่ากัน เพราะเป็นตัวเลขแนวทางนะคะ พี่น้อง สูตรมาจังสี่ เพิ่นก็เขียนมาจังสี่เนาะค่ะ สี่ล่ะพี่น้อง มาอันเว้าเลขอยู่ทงไฮ่ทงนาก็มีงัวควายแล่นผ่านเป็นธรรมชาติค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ค่ะ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าหญ้าเฟืองแห้งแห้งพี่น้อง จักมันจะกินอีหยังเนาะพี่น้อง ยากนำคนนี่ล่ะไปปลูกผักหดหญ้าให้กินซุมื้อนี่พี่น้อง โอ้ย เบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ย แดดกะแดดเนาะ งัวกะย้านฮอดอันแดดเด้ซุมื้อกะได้ เขาหุ้มดีดีดอกนะคะ งัวควายกะเลี้ยงยากไปหนาค่ะพี่น้อง เดี๋ยวนี้คนได้เกี่ยวข้าว ได้เกี่ยวหญ้าเกี่ยวยุงให้งัวกินเนาะ เฟืองก็ได้เก็บไว้ให้งัวกินควายกินเนาะพี่น้อง สมัยตะกี้นี่ บุ้ย งัวควายแล่นนำท่งนำท่าหากินเอาเองโลด เอาแต่มึงสิได้กินบ่ได้กิน ถึงเวลาฉันไล่เข้าคอกเลยว่าซั่นว่าพี่น้อง ซุมื้อนี้ยากคักก็ยังว่าเอาใจคัก วันแม่นเลี้ยงลูกน้อยก็ยังว่าขุนเอาอีหลีเด้พี่น้อง นี่ล่ะเพิ่นเอิ้นว่าขุนเอาคืองัวคือควาย <laughs> นะคะพี่น้อง ถึงเวลาต้องเอาออก ถึงเวลาต้องเอาเข้าขยับขยายไปกินน้ำกินท่านะคะพี่น้อง ผูกไว้หม่องใดก็อยู่หั่นเด้ งัวควายนี่ก็เว้าง่ายง่ายเนาะพี่น้อง เอาไว้ไสก็อยู่หั่นนะคะพี่น้อง แต่เด็กน้อยนี่มันบ่อยู่หั่นเด้พี่น้อง เอาไว้หม่องนี้มันก็ไปหม่องใหม่ เอาไว้หม่องนี้มันก็ย่างไปหม่องใหม่พี่น้องเอ้ย เลี้ยงคนนี่เลี้ยงยากกว่างัวกว่าควายอีกเด้พี่น้อง เห็นใจกันเด้ ในการทำงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่คนไหนนะคะ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงเด็กน้อยใส่กันนี่ โอ้ย คักหลายบาดนี้ ยุงวันยุงสิตีกันบาดนี้ ทั้งสิแล่นนำงัวนำควาย ทั้งสิเอาเด็กน้อยแม่นบ่ แล้วกับผู้ปกครองนะคะ ที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลไปหาเงินหาทองนะพี่น้อง เอาลูกไว้ให้พ่อให้แม่เลี้ยงนี่ พยายามคิดคักๆเด้อพี่น้องว่ามันยาก ยากเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้านี่ กว่าจะได้มีเวลามาเป็นตัวของตัวเองนี่ ห่วย ผมแข็งแล้วพี่น้อง เสื้อผ้าก็มอมแล้ว หน้าก็บ่ได้ล้างเลย ตื่นขึ้นพี่น้องเอ้ย เอางัวเอาควายเอาลูกเอาหลานซะก่อนแม่นบ่พี่น้อง อันลำบากแค่นี้ไม่เป็นไรนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เฮาแต่กี้แต่พ่อแต่แม่เฮาเนาะ จั่งแม่นบุญ สาธุเถาะบุญคุณพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นเกิดก่อนเกิดเก่านะคะ พี่น้อง เพิ่นลำบากเป็นใด เพิ่นก็เลี้ยงให้เฮานะคะ พี่น้อง บ่มีจ่มค่ะ แล้วบัดนี้ เพิ่นน่ะเลี้ยงเฮากว่าจะใหญ่น่ะ พี่น้อง แล้วก็มาเลี้ยงลูกเฮาอีก พี่น้องคิดเบิ่งดู เงินคำกำแก้วจะได้มาจากไส คันเฮาบ่ส่งให้กินให้ใช้นะคะ พี่น้อง เพราะฉะนั้นอย่าทิ้งท่านให้ลำบากกายใจนะคะ ให้ลำบากแต่กายใจ อย่าให้ลำบากเงินทองเท่านั้นที่จะซื้อจิตซื้อใจผู้เฒ่าผู้แก่ซุมื้อนี้นะคะ ถึงจะจนกายแต่อย่าให้จนใจนะคะ ทรัพย์ทางเงินนี่เป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดนะคะ ไปเฮือนใดก็มีเด็กน้อย ไปเฮือนใดก็มีลูกน้อย พ่อแม่เฮาเลี้ยงลูกยากลำบากก็อย่าให้เพิ่นได้ไปหาเงินนะคะ พี่น้อง อย่าให้เพิ่นคลอนแคลนในเรื่องนี้นะคะ ลูกเฮาก็จะบ่ได้กิน ลำบาก อึดๆอยากๆคือกันเด้ พี่น้อง เห็นใจอยู่นะคะ พี่น้องลางคนก็ไปต่างถิ่นแดนไกลหาเงินก็คิดฮอดลูกฮอดเต้า อยากให้ลูกให้เต้าได้อยากได้กินเนาะ เหลือกินเหลือเก็บเจ้าของก็จั่งค่อยได้ส่ง ก็กักคำนวณคำนวณเนาะพี่น้อง ค่าครองชีพมันก็สูงนะคะ พี่น้อง บางคนอยากกลับบ้านก็บ่ได้กลับ ย้อนบ่มีเวลาสิเก็บฮอดเงิน เงินเก็บบ่ได้นะแหมพี่น้อง <coughs> ค่าครองชีพมันสูงเนาะ ส่งให้พ่อให้แม่แล้วก็จะค่าบ้าน ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าเช่าห้องเนาะพี่น้อง โอ้ กะจิปาถะ ค่ารถค่าลาเนาะ อันนี้เราเข้าใจกันดีนะคะ แต่ถึงอย่างไรเราก็อย่าทิ้งพ่อแม่เรา อย่าทิ้งลูกเราให้เป็นภาระพ่อแม่เราอยู่ในเบื้องหลังนะคะ พี่น้อง มันเป็นตาบาปเนาะ ซ้อเขียวก็ขอฝากไว้ในความหวังดี เจตนาดี ผู้ดีแล้วก็ดีไป ขอให้ดีตลอด ให้เจริญรุ่งเรืองค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่เฮ็ดนำพ่อนำแม่ดีก็ขอให้ย่อๆ ยิ่งๆ นะคะ ให้ มีเงินแสนจับเงินล้านกันสู่ผู้สู่คนนะคะ บางคนก็ด้วยความทุกข์ยากลำบากยากแค้นค่ะพี่น้อง อยากส่งก็บ่ได้ส่งนะคะ ลำพังปากเจ้าของก็เอาบ่ได้ก็มีนะคะ ความแตกต่างมันก็มีนะคะ ความทุกข์ยากลำบากนี่นะคะ ก็ชีวิตคนเราเกิดมานะคะ สูงต่ำไม่เท่ากัน ฐานะไม่เท่ากัน เกิดมาก็ได้เนาะ พรหมลิขิตสวรรค์ก็ไม่เหมือนกันนะคะ หลายอย่างนะคะ ที่แตกต่างกันออกไปเนาะ ก็เห็นใจซึ่งกันและกันนะคะ แต่ถ้าเราเลี้ยงลูกไม่ไหวนะคะ พี่น้อง เฮาปล่อยเป็นภาระพ่อแม่ เฮาก็แทบน้ำตาไหลเด้เนาะ สำหรับผู้ใดที่คิดนำลูก แต่เฮาบ่มีให้นะคะ พี่น้อง ถึงคราวเวลา บางครั้งบางคราวมันก็บ่ได้สะดวกเสมอต้นเสมอไปเนาะ ไม่ว่าใครนะคะ ชีวิตไม่อยู่ที่เดิมนะคะ ปีนี้ดี ปีหน้าไม่ดี วันนี้ดี พรุ่งนี้ไม่ดีนะคะ พี่น้อง มันมีหลายอย่างเนาะ เก็บไว้ให้เป็นข้อคิดพิจารณาเอานะคะ พี่น้อง สำหรับผู้ใดที่ตกทุกข์ได้ยาก คลอนแคลนลำบากอยู่ ก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะ สู้ๆ ไปนะคะ อันเว้าอยู่นี่ก็บ่แม่นว่าบ่อุกบ่อังบ่เอาดอกพี่น้อง เว้าเป็นเป็นดอก แต่ว่าในใจเจ้าของนี่ก็พอตายแล้วคือกันนะคะ พี่น้อง ถ้าเราไม่มีความรู้สึกนั้น เราจะพูดให้ใครฟังไม่ได้นะคะ จะสื่อเจตนารมณ์ในสิ่งเหล่านี้ออกมาไม่ได้นะคะ พี่น้อง เหลือตนเพิ่นก็เหลือตน เหลือตนเจ้าของก็เหลือตน แต่สิ่งสำคัญเราต้องทำให้ดีที่สุดก็พอ สิ่งไหนก็ไม่เท่ากำลังใจ ขาดอะไรก็อย่าให้ขาดกำลังใจนะคะ พี่น้อง อ่ะ ตามตัวเลขแนวทางของเลขดับแอดมินเปิดตัวรอบแรกนะคะ วันนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงในงวดที่ 5 ของอาจารย์แอดมินแล้วนะคะ พี่น้อง อาจารย์มาในชุดไหนมั่งนะคะ พี่น้องคะ ของงวดวันที่ 17 มกราคม 68 นะคะ พี่น้อง อาจารย์ให้มาดับล่างมางวดที่ 5 แล้วนะคะ พี่น้อง แล้วก็ 11 ชุดนะคะ พี่น้อง มีเลขอะไรบ้างใน 11 ชุดนะคะ พี่น้องคะ หนึ่งเลยนะคะ 45 69 58 25 นะคะ 81 03 47 70 36 14 92 ค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอเลยนะคะ นี่คือเลขดับของอาจารย์แอดมินท่านนะคะ ส่งมารอบแรกแต่เป็นงวดที่ 5 ของอาจารย์แอดมินแล้วนะคะ แคปหน้าจอกันได้เลยค่ะ พี่น้องคะ ค่ะ ซอเขียวกะแนะนำให้ได้เพียงแค่เป็นแนวทางเนาะพี่น้อง ชอบก็จัด ขัดกะผ่าน แคปหน้าจอกันได้เลยจ้า ค่ะ ขอบคุณอาจารย์นะคะ ที่ให้ตัวเลขมาวางสู่ช่องด้วยความไว้วางใจนะคะ เราจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเลยนะคะ ขอให้งวดนี้ดับจริงนะคะ ขอให้เปิดตัวรอบแรกมีแต่ความโชคดีนะคะ ขอให้ดับจริงนะคะ พี่น้อง ส่วนมากจะให้แตกปังนะคะ แต่ในคลิปนี้ขอให้ดับจริง ๆ นะคะ อย่าตั๋วกันเด้ <laughs> นะคะ พี่น้อง อย่าตั๋วกันเด้เนาะ ในตัวเลขแนวทางนะคะ แคปหน้าจอไว้แล้วก็พิจารณาค่ะพี่น้อง ไผมักกะจัด ไผบ่มักกะ ไผ ไผมักก็จัดไป ไผบ่มักก็โอเคค่ะพี่น้อง ตัวเลขอยู่ในนี้มันก็สามารถออกได้คือกัน เพราะเราไม่รู้ตัวไปตัวมาเนาะ ถ้าผู้ใดมักอยู่ในนี้อยู่ก็เอาโลดพี่น้อง มันไม่ดับเสมอไป มันก็เป็นไปได้นะคะ อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจตัวเลข ซ้อเขียวบอกเสมอมานะคะพี่น้อง แคปหน้าจอเรียบร้อย ซ้อเขียวก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ บัดนี้พี่น้อง ซ้อเขียวก็จะอำลาพาจากพี่น้องไปเพียงแค่นี้สำหรับคลิปนี้ โชคดีมีชัย พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ